สติเป็นสิ่งที่ต้องทำก่อนสิ่งอื่นใด สิ่งสำคัญคือ ประคองจิตใจไม่ให้ทุกข์ร้อนไปกับเหตุการณ์หลายๆ นั่นก็คือสติ หากสติอ่อนเมื่อไหร่ ก็โวยวาย ตีโพยตีพาย โทษคนนั้น โทษคนนี้ จนลืมจัดการตัวเอง ทั้งๆ ที่เป็นสิ่งที่ต้องทำก่อนสิ่งอื่นใด สติช่วยให้เรามองอะไรได้กว้างไกลขึ้น เวลามีอะไรมากระทบใจ เราจะไม่ติดอยู่กับอารมณ์ ความรู้สึกที่เกิดขึ้นตรงนั้น ใครจะชังก็ช่างเขา ใครว่าเราไม่ดี มันก็เป็นกรรมของเขา ถ้าเขาพูดแต่สิ่งดีๆ มันก็เป็นบุญของเขา เราเพียงอยู่เฉยๆ อย่าไปสร้างกรรมต่อกันอีก ตัดภพตัดชาติ ตัดให้ขาด ก็ตัดกันเพียงเท่านี้ มันไม่มีอะไรหรอก ที่มันมีก็เพราะพวกเราโดนความคิดมันหลอก หลอกให้สำคัญมั่นหมายกับอัตตาตัวตน พออัตตาตัวตนโดนกระทบหน่อย ก็เป็นเดือดเป็นร้อน เป็นทุกข์